ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเช้ามื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะฝนตกเมื่อคืนอยู่สกลนครเอามาเบิ่งสวนกันหอมๆค่ะดอกไม้บรรยากาศนะคะป่ากล้วยคุณตาเพิ่นเอาลงไปบ่มเครือหนึ่งตึงตึงค่ะเต็มขนาดเลยกล้วยสุกแล้วมื้อนี้สุก3 หวีบากใหญ่นี่ก็ป่ากล้วยนะคะให้เบิ่งบรรยากาศอันนี้คือข้างบ้านเด้อค่ะมะนาวค่ะดกดกค่ะเบิ่งลูกมันเลยค่ะลูกใหญ่มากค่ะแป้นพิจิตรหน่วยใหญ่อีหลีค่ะบ่เคยซื้อเด้อค่ะเด้อมีแต่กินนี่แหละเมดปีค่ะเป็นเมดปีฝนก็ตกปรอยๆนะคะมื้อนี้หลังจากเดินชมสวนอะไรแล้วเฮาก็มาเบิ่งเห็ดนะคะเห็ดที่มันเคยออกเห็ดคอนขาวค่ะสิมาเก็บเห็ดกันทางอื่นเขาเก็บเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดใดคะเฮามีได้สำนี้เขาก็เก็บเอาสำนี้ค่ะจะไปไว้เนียนใส่มะสุบใส่มะเขือมือแรงค่ะโอ้ยฝนตกแรงๆนี่สิพาท่านผู้ชมนี่ลงไปเบิ่งบรรยากาศป่าเด้อค่ะเด้อเมื่อคืนคุณตาได้ปลาคอประมาณ 3-4 โลพุ่นละค่ะไปเอาแบบสดๆเลยค่ะเมื่อคืนนี่เขาส่วนลงไปค่ะไม่ได้ลงไปน้ำเขาได้เก็บเห็ดนี่แหละค่ะบรรยากาศเอาบรรยากาศไปนะคะค่ะอันนี้กับกล้วยที่คุณตาเพิ่นเอาลงจากเครือนี้ได้อยู่6 หวีค่ะสุกละ3สุกมื้อเช้านี้เอาออกจากอันนั้น2 มื้อสุกค่ะเพราะว่ากล้วยมันแก่จัดเอาลงมาโอ้ตึ้งตึ้งนะคะพี่น้องมื้อแรงพุ่นละน้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดกล้วยบวชชีกินธรรมชาตินี่ก็แซ่บค่ะกินซื่อๆนี่บ่ต้องบวชบ่ต้องหยังดกอยู่ค่ะเพราะคุณตาเพิ่นรดน้ำตลอดต้นกล้วยเพราะว่าถ้าฝนบ่ตกแต่ช่วงนี้ก็บ่ได้รดค่ะฝนมันตกอันนี้บ่ได้บ่มอย่างเนาะค่ะก็คือตัดออกมาแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ค่ะเพราะมันแก่จัดแล้วมันก็สุก มาเด้อค่ะเด้อสะออนบ่พี่น้อง ของอยู่ของกินตามธรรมชาติเฮาบ่ได้ซื้อได้หา เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าฝนตกแฮงเฮาสิลงไปเบิ่งป่านะคะสิลงไปเอาปลากับคุณตาคุณยาย ยายโชว์น่ะยายเพิ่นเอาออกมา
มาเอาไปเฮ็ดเองสิ
อันนี้ก็งามๆค่ะเพิ่นเอาออกมาจากมุมสุกมันแล้วสรุปแหละได้6หวีโอ้ยเอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ6หวีมีแต่หวีใหญ่ๆค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆบ่เช้าหลายละค่ะนี่มันสิ9 โมงแล้วล่ะ <laughs> เว้าเช้าแล้วเจ้าของตื่นสาย <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องสะอ่อนอยู่บ่คะโอ้สุกอย่างงามเลยค่ะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังค่ะให้เบิ่งสภาพชีวิตความเป็นจริงตื่นเช้ามาเฮ็ดหยังเบิ่งสวนเบิ่งต้นไม้ไปสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีสุหูสุขคนเด้อค่ะ